111 GEA 4525
เที่ยวนี้สถานีเด่นชัย ที่นี่สถานีเด่นชัย ผู้โดยสารที่ความประสงค์ออกจากสถานีเด่นชัย ขอความกรุณา
รู้สึกว่าตลอด
เปลี่ยนไปสถานีต่อไปปลายทางนำเงิน
2-3 วันมาเนี้ย 111 ได้ GEA บ่อยมาก
ขบวนรถ
ในความรู้สึกผมนะ
สถานีเด่นชัย
พักหลังๆมาวันที่ 2-3 เนี่ย
เที่ยวขบวนที่ 107 ปลายทางสถานีเด่นชัย
นะครับ
นี้เป็นการนำสิ่งของ
รู้สึกว่าพักหลังๆเนี่ย GEA อ่ะเหมือนจะเข้ามาทำ111บ่อยมากนะครับ แต่เลขอ่ะคนละนี่ คนละตัวนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงจะลงที่สตาร์ทส่งผู้โดยสารที่สถานี
มันก็ไม่แปลกหรอกเนาะสงสัยพี่ GEA คงติดใจสาวเด่นชัยนะครับ เลยมาทำบ่อย
สถานีชุมแสงมีน้ำ
เลยมาทำขบวนใหม่บ่อยตลอด 2-3 วันมาเนี้ย
ท่านที่ใช้บริการเดินทางใน
อันนี้ไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่านะครับ เพราะว่าพักหลังๆมาเนี่ย 2-3 วัน ได้ GEA มาทำขบวนบ่อยมากนะครับสำหรับ 111 112 ทำบ่อยอะนะครับ แต่มันก็ไม่แปลกเพราะว่าผมก็ชอบอยู่แล้ว